ผมก็ห้าวเด้อีพ่อผมห้าวคือกัน ดูผมโชว์ครับผมโชว์ <laughs> ออกได้บ่ขาสุบไปหันฮะ ขาสุบบ่เป็นหยังเด้ออย่าเอาหัวเข้าไปเด้อ สวัสดีค่ะ พ่อแซมสันมาหามิ่ง สิกลับแล้ว โอ้ยนั่นทางใดอีหยังมาเนาะนั่นเนาะ ก็เห็นควนเกี่ยว เห็นบัวบานเห็นบัวบาน ไปต่อทางไหนเนาะไปหา ดาวไปหาหมูดาว โอ้มิ่งไปยังบ่ทันใดดอก <laughs> ไปยังบ่ได้เลยจ้า เดี๋ยว ให้ผมโตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปลุยน้ำกัน กับพวกพี่เดือแก้ง แต่ว่าปีนี้ก็ เลาะๆอยู่ <laughs> ลัดเลาะแน่ๆน้อยๆอยู่ ปั๊บ <laughs> อีหยังลูกฮะ อามิงครับอะไรครับ ย่าน ย่านก็เลย ลบ เลยตัวผมย่านเด้ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมกลัว ปุ่น ปุ่นโอ้ย เริ่มแล้วอาการ ตอนที่หมู่เพิ่นมานี่ลบ วันนี้จากแม่ย่านหลาย เพิ่นไปแล้วดูทางออกอาการเลย
สมัครของผู้ว่า ต้นน้ำอ่อนเลย ต้นมะแก่มันแข็ง
ไป ไป พุ่นหมู่อันอ้ายสิไปทางใดอีกน้อมื้อนี้น้อ หันก้นรถ ไปเที่ยวบ่ โอ้ยลมแฮงมื้อนี้ ลมแต่เช้าเลย โอ้โห พุ่น พุ่น โอ้โห โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเอาเด้อพุ่นลมแฮง ลมแฮงลมแฮง เออดึงไปเลยดึงไปเลยพุ่นนั่นนั่นแม่เพิ่นแม่หางดี ไงลูกไงไงอู้ไปไปไปสงสารคนทางใต้แน่ มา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 สงสัยสิได้ สาดน้ำแล้วเด้อมื้อนี้ เป็นจังซี่ ได้หดน้ำแล้ว โอ้ยมิ่งเพิ่นก็เอาดิน ผงๆใส่ปาก มิ่งครับ ไปแล้วไปไปไป นั่น แน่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 แม่หางดี ขยะขยะไม่เอานะลูกไม่เอา
Nope.
พี่ปีใหม่นำหาผู้บ่าวว่าซั่นว่า เอาเอาเอาคุณ ไปไปไปลูกไปเข้าไป โอ้โอ้โห ว้ายอย่าว่า แม่ เออ เออ อู้เห็นไก่ อู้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  ไปใส่เนาะลูกพี่ แม่แม่ แม่ สอดพุดเลยถ้ามาทางนี้ไปเลย แฮะแฮะ แฮะ แฮะ สิไปไสครับ <laughs> พูด เอ้ย ตายแล้วต้นแต้นั่นตายแล้วมันแข็งเด้บัดนี้ ไปบ่ได้เลยรัดเจ้าของไว้ละ หาหยัง โอ้โห โอ้โอ้ยกขาออกบ่ได้ อื้ออื้อ อื้อ ก็รอบ่บาดนี้ เพิ่นสิหาวแล้วเด้แคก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  บ่แล้ว ใส่แล้วใส่เลยตัวเนาะ โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นเอาขาหลังเตะเอา <laughs> ขาหลังเตะ คือสิเก่งแท้ว่า อื้อ แม่ไปแล้ว อื้ออื้อคุณเห็นไก่ <laughs> สอดปุด เอาตัวยู่ใส่ให้ ตัวน้อย เจ้ามิ่ง ใส่สองมือหลุดสองมือหาย จักว่าสิหลุดไปใส่ก็หายบ่เห็น อยู่แต่หม่องเก่านี่ล่ะ โอ้ยแม่เพิ่นหอบ หญ้าไว้อ้อยไว้เพิ่นเห็นลูกชายเพิ่นมา ผมกินยังว่าท่านเป็นอีแม่ บ่ต้องย่านผมกินดอกครับ พุ่นพุ่น พุ่น ไปงัดเอาล้อรถ ใกล้บ่ได้ ลมแห้ง พุ่น พุ่น เอายกเอายกเออพุ่นพุ่นเอาเก่งแล้วนั่นเก่งแล้วเก่งแล้ว <laughs> หูจักเอาหมอง มีฟองมีนี่ หลอดปึ๊ดเลยวะ เอา ระวังเด้ออีพ่อหันหลังใส่เรา <laughs> หันหลังเตะแล้วเว้ แม่แม่อุ้ย ปั๊บ <laughs> หันหลังขาหลังขาหลัง ขาหลังเด้อ ไอ้โย พุ่น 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 ใหญ่อีพ่อเลย ต้องหาแล้ว บ่ต้องหาแล้ว ไปซื้อเอาใหม่ มีน้ำไว้ให้กินพร้อม บัดเวลานั้นคันน้ำหมด เพิ่นสุกน้ำล้ม เพิ่นก็ดึงถังเข้ามาเหยียบพร้อม เห็นละติ พุ่น กินน้ำโชว์แล้ว ใส่ไว้ให้เขากินหมดมื้อละ ลองดู ลองดู จะใส่ได้บ่ <laughs> บ๊ายบายอีพ่อก่อน บ๊ายบาย เอ้ย เอ้ย เริ่มแล้ว อีหยังเนาะนั่นเนาะ ขาหา <laughs> ออกมาแล้ว <laughs> พุ่น นั่น เอ้ย เอ้ย แซ่บบ่ ดมเบิ่งของเจ้าของ มา มา เพิ่นว่า มา มา บ่เอาดอกอีพ่อ โอ้โห ชะโย ชะโย เบิ่งเด้อ ขาหลังสิไปนั่น นั่น ผมก็ห้าวเด้อีพ่อ ผมห้าวคือกัน ก็อย่าลืมนะครับ มา Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ คุณแม่ FC ครับ ดู ดู ดูผมโชว์ครับ ผมโชว์ <laughs> ออกได้บ่ ขาสุบไปหั่นฮะ ขาสุบบ่เป็นหยังเด้อ อย่าเอาหัวเข้าไปเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ